นี่นะจ๊ะ
ซอสมีพี่นัทไปเอาซอสมาสิ ซอสมะเขือเทศแล้วนะ พอไหมเนี่ยจะต้องทอดอีกไหมเนี่ยดูแล้ว
เอามาแล้วไม่พอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงน้อยด้วย
เออ
จ้ะ
เช้าอ่ะ เบา
กับข้าวกับปลาถุงละยี่สิบบาท
เราจะเรื่อง
อย่าเข้าใจผิดนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูไม่ต้องไปหาซื้อตาม
ไม่ต้องไปเพิ่ม
นี่อะไรครับ เห็นไฟล์นะครับวันนี้เด็ก
ไม่ได้ยินเปิด ได้
ๆ
มา